ไปบอกพระมิสารไปเลยบอกพระมิสารไปเลย บอกเราไปเลยบอกไปเลย บอกแกไทยมาเลย มาเลยครับมาเลย วันนี้ว่ารถแห่30 กว่าคันนะผม แห่คุณพ่อหลั่นไปเมนครับวันนี้ อันนี้ทีมออดิโอครับ อันนี้นางฟ้าซาวครับ ทีมออดิโอครับคันนี้ อันนี้แพมออดิโอขอนแก่นครับ อันนี้นางฟ้าครับ30 กว่าคันครับวันนี้รถแห่คุณพ่อหลั่นไปเมรุครับวันนี้ อันนี้ครับแผนกโบกรถครับ เราจะแห่กันไปเมียนครับวันนี้ครับ ส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์ครับ อันนี้สีสมหวังออนทัวร์ครับ คันนี้สุรพลซาว กำลังปล่อยขบวนรถแห่ออกครับตอนนี้ครับ คันนี้นางฟ้าซาวครับ คันนี้แพมออดิโอขอนแก่น คันนู้น3อมิวสิกครับ รถแห่อีกซาวนำหน้าไปแล้วครับตอนนี้ แห่นำหน้าไปแล้วครับ กำลังปล่อยรถแห่ออกให้ครบทุกคันครับ วันนี้มาหมดครับลูกแบรนด์อีกซาวครับค่ายอื่นก็มาครับ นี่สามอมิวสิกครับ
สติ๊กเกอร์บ่ต้องสติ๊กเกอร์บ่ต้อง
เพื่อติด
ว่าแล้ว
เพื่อเอาไปติดเอง สามอไปแล้วก็จะต่อด้วยสุรพลซาวนะครับ30กว่าครั้งครับวันนี้ ต่อจากสามอก็จะเป็นสุรพลครับ สุรพลซาว เดี๋ยวไปรับชมตอนอยู่เมียนเลยครับผม